สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมขอนำเรื่องราวของการอยู่ ร่วมกัน อย่างเข้าใจกันนะครับต้องดูองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับผมมีข้อแนะนำอยู่ 3 องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบที่ 1 ก็คือ จำคำว่าฟอร์มไว้นะครับ คนเราต้องมีฟอร์ม นะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราจะเข้าใจคน เราก็เอาคำว่าฟอร์มนะซึ่งประกอบด้วย FORM มาเป็นการเตือนสติของเราว่า F หมายถึง Family ครอบครัวซึ่งเป็นภูมิหลังของคนคนนั้น นะมีอะไรบ้าง ตัว O ก็คือ occupation นะ อาชีพการงานของเขาของครอบครัวของเขาเป็นยังไงบ้าง ตัว R relationship นะเขามีความสัมพันธ์นะกับใครเขามีเพื่อนแบบไหน แล้วก็ตัว M money นะฐานะชีวิตของเขาเป็นยังไงดูจากลักษณะนะการใช้ชีวิตของเขา นะครับองค์ประกอบที่2ก็คือเรื่องของสุขภาพ นะครับมีสุขภาพ นะครับเป็นอย่างไรดูแลตนเองอย่างไรมีอุปนิสัยอย่างไรชอบและไม่ชอบอะไรเป็นต้น องค์ประกอบที่3นะครับก็คือ ดูว่าเขาเนี่ยอายุเท่าไหร่ นะครับโดยมี นะ ความคิด ที่จะเข้าใจว่าคนที่มีอายุขนาดนี้อยู่ในเจนไหน นะครับ generation นั่นเองอยู่ในยุคไหนซึ่งผมขอนำมาแบ่งปันกับท่านนะเพียง5ยุคด้วยกัน อย่างเช่นถ้าหากว่าเห็นใคร ที่เราอยากจะรู้จักนะครับเขามีอายุตั้งแต่55ปีขึ้นไป พวกนี้ถือว่าเป็นยุคเบบี้บูมนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับพวกนี้ก็จะต้องนะทำมาหากินทุ่มเทการทำงานนะมีครอบครัวเป็นคนมีลักษณะที่ประหยัดอดออมนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักองค์กรเป็นพิเศษ ครับ Gen ที่ 2 ก็คือ Gen X ผู้ที่มีอายุประมาณ 45 ถึง 55 ปี นะครับ คนพวกนี้ก็จะถูกเศรษฐกิจรอบตัวบีบรัด นะการมีลูกนะมากเท่าไหร่ก็จะต้องหาเงินให้เพียงพอทำงานหนักมากขึ้น Gen ที่ 3 ก็คือ Gen Y พวกที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึง 45 นะครับ นะ คนรุ่นนี้ จะชอบสบาย นะครับ ชอบมีเงินเดือนสูง นะ ชอบถามเรื่องเหตุผล นะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะอยู่กับคนพวกนี้แหละครับนะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยนะจะหาทางลัดเก่งในการแก้ไขปัญหาชีวิตอะไรต่างๆของพวกเขา เขาต้องการคำแนะนำอะไรต่างๆจาก นะคนอื่นๆที่เขาเคารพนับถือ แต่เขาจะมีลักษณะว่าการตัดสินใจว่าจะเลือกอะไรเป็นของเขาเองก็แล้วกัน นะครับ ตั้งแต่อายุ 25 ปีจนถึงประมาณ 45 ปี เป็น Gen Y ที่ผมเล่ามานี้ คราวนี้ Gen ที่ 4 คือ Gen Z นะครับ Gen Z นี้คืออายุตั้งแต่ประมาณ 10 ขวบจนถึง 25 ปีในเวลานี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยนะมีลักษณะของการแข่งขันกันสูงนะครับ จะเรียนจะทำอะไรก็มุ่งแต่อาชีพและก็รายได้ดีๆนะต้องการรวยเร็วนะครับ มุ่งเงินนั่นเองนะแล้วก็พยายามที่จะทำธุรกิจนะและธุรกิจนั้นก็แน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ยุคสุดท้ายยุคที่ เป็น Gen ที่ 5 เรียกว่านะ Gen Alpha นะครับนะอายุ ตั้งแต่เล็กๆไปจนกระทั่งถึง 10 ขวบนะครับ ถือว่าเป็นยุค IT จริงๆ พวกนี้ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตประมาณ นะ 50% ในแต่ละวัน นะครับ พวกเขาจะอยู่หน้าจอ มีความเก่ง นะสมองไว นะถ้าเราสนับสนุนเขาในทางที่เป็นพรสวรรค์ของเขา พวกนี้จะไปได้ไกลมาก นะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อเวลาที่อยากจะทำอะไรแบบรวดเร็ว การงานอาชีพของเขาก็จะเป็นเหมือนอะไรที่เร็วขึ้น เป็นพวกสตาร์ทอัพที่พวกเราพูดถึงนะครับนะก็จะมีจุดอ่อนในเรื่องของความเปราะบางของชีวิต มีความอดทนน้อยนะครับนะแล้วก็เมื่อเวลาที่นะพบกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาก็คือโรคซึมเศร้าที่เข้ามาในขณะนี้ นะครับ บางคนเขาก็เรียก Gen Alpha นี้ว่าเป็น Gen สตรอเบอรี่ นะสวยข้างนอกแต่บอบบางข้างในมากๆนะครับแล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างฮ่องเต้ซินโดรม นะต้องเอาอกเอาใจ นะผมมีข้อแนะนำว่าถ้าหากว่าเราจะเลี้ยงลูกนะให้เป็นคนเข้มแข็งในยุคสมัยของเราเวลานี้นะครับเราจะต้องดูธรรมชาตินะในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนะสัตว์ก็จะเลี้ยงลูกของตนเองโดยการให้มันไปด้วยไปไหนไปด้วยกันนะสอนการอยู่การกินการเอาตัวรอดแล้วก็ปล่อยให้ลูกของเรานะแก้ไขปัญหาเองให้ได้ถ้ามันหล่นลงไปอยู่ในหลุมอะไรต่างๆมันก็จะพยายามขึ้นมาเองอย่างนี้เราก็จะทำให้ลูกของพวกเราเด็กๆยุคใหม่นี้นะครับ ไม่เปราะบาง นะครับจะเป็นคนเข้มแข็งในชีวิต แล้วก็การที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นแบบสตาร์ทอัพนี้ก็จะทำให้เขานะสามารถที่จะอยู่ในโลกได้อย่างภาคภูมิใจ ผมขอแบ่งปันในหัวข้อการเข้าใจคนต้องดูองค์ประกอบนะสิ่งทั้งหลายทั้ง3ประการนี้เป็นข้อคิดสำหรับทุกท่าน สวัสดีครับ